ทำเอาตัวแม่ บุ๋ม ปนัดดา ปรี๊ดแตกลั่นแรงบอก ทนายเจมส์ฟ้อง อาจารย์เอตาเพชร ทันที กลางรายการ หนุ่มกรรชัย ยังอึ้ง เรียกว่าเดือดกันทั้งสตูเลยทีเดียวสำหรับรายการโหนกระแสหลังจากที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอย ในฐานะพิธีกรในรายการได้มีโอกาสพูดคุยเปิดใจดาวผู้เสียหายที่แจ้งว่าถูกนายเอหรืออาจารย์เอ ตาเพชรหมอดูชื่อดังในโลกออนไลน์หลอกให้ซื้อวัตถุบูชาจนสูญเงินนับล้านบาท อีกทั้งยังมีทนายเจมส์ นิติธรแก้วโตเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายมาร่วมในรายการด้วย โดยนางสาวดาวเล่าว่าตนต้องการเลิกกับสามีเนื่องจากติดสุราและอยากมีโชคลาภ เห็นว่าเพื่อนในเฟซบุ๊กมีการแชร์เพจของอาจารย์เอจึงติดต่อเข้าไปมีค่าหมอดูประมาณ 2,000 บาท ซึ่งเธอรู้สึกว่าไม่แม่นเพราะอาจารย์ทายเทพประจำวันเกิดผิด แต่หมอดูก็บอกว่าคุณดาวมาหาถูกคนแล้ว พร้อมทำนายอีกว่ามองเห็นประกายองค์เทพพระศิวะในตัวนางสาวดาวและบอกให้เช่าตะกรุดเยอะแยะมากมาย ซึ่งอันแรกเป็นตะกรุดตาเพชรราคา 2,999 บาท สำหรับวิธีการของหมอดูคนดังกล่าว จะพูดจาหวานล้อมนางสาวดาวไปเรื่อยๆ ว่าเห็นประกายองค์เทพองค์นั้นองค์นี้ทำให้นางสาวดาวหลงเชื่อและเช่าวัตถุบูชามามากมาย ตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนจนหนุ่มกรรชัยลั่นว่าคุณนอนดึกหรือเปล่าเนี่ย สำหรับวิธีการของหมอดูคนดังกล่าว จะพูดจาหวานล้อมนางสาวดาวไปเรื่อยๆ ว่าเห็นประกายองค์เทพองค์นั้นองค์นี้ทำให้นางสาวดาวหลงเชื่อและเช่าวัตถุบูชามามากมาย ตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักแสนจนหนุ่มกรรชัยลั่นว่าคุณนอนดึกหรือเปล่าเนี่ย นอกจากนี้หมอดูยังอ้างด้วยว่ารูปปั้นหนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนราคา 5,000 บาท หมอดูเคยเอาไปออกรายการถ้ามีไว้จะเหมือนมีอาจารย์อยู่ใกล้ๆแถมยังมีปลัดขิกที่บอกว่าเป็น นายอำเภอขิกเพราะใหญ่กว่าปลัดด้วยทำเอาหนุ่มกรรชัยกับทนายเจมส์ถึงกับหัวเราะแห้ง ยอมรับว่าที่ขำแบบนี้แต่คุณดาวไม่ได้ขำไปด้วยเพราะเธอเป็นเหยื่อเป็นคนที่ทุกข์ใจ นางสาวดาวเล่าต่อไปว่าที่ตนหลงเชื่อได้ง่ายๆเพราะไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์มา10 กว่าปี ทำให้ไม่รู้ว่าในเมืองไทยมีการต้มตุ๋นหลอกลวงแบบนี้ด้วยนับถือหมอดูคนนี้เหมือนเป็นพ่อเป็นที่พึ่ง ยอมรับว่าร้องไห้ทุกวันที่มาหลอกกันแบบนี้พอวันที่จะไปขอยืมเงินหมอดูบ้างหมอดูกลับบอกว่าไม่มี จากนั้นนางสาวดาวก็เลิกติดต่อและหมอดูก็บล็อกเฟซบุ๊กของนางสาวดาวไปด้วย ช่วงตอนหนึ่งทางรายการได้มีการวิดีโอคอลไปหานายเอหรืออาจารย์เอตาเพชรที่นางสาวดาว อ้างว่ามาต้มตุ๋นหลอกลวงซึ่งนายเอก็บอกว่าไม่ได้หลอกตนแค่นำเสนอไม่เอาก็ปฏิเสธมาราคาก็แจ้ง นอกจากนี้นายเอยังมีการกล่าวถึงบุ๋มปนัดดาที่อ้างว่าเคยมาปรึกษาเรื่องดวงด้วย และยังมีการนำภาพคู่ที่เคยถ่ายร่วมกันในรายการหนึ่งมาทำไวนิลโปรโมทอีกจุดนี้เองทำให้นางสาวดาว หลงเชื่อจากนั้นบุ๋มปนัดดาก็รีบเข้ามานั่งชี้แจงในห้องส่งแบบสดๆทันที พร้อมอธิบายว่าก่อนหน้านี้บุ๋มทำรายการเกี่ยวกับการสัมภาษณ์คนดังในโซเชียล หรือคนที่มีประเด็นทั้งบวกและลบในสังคมตามช่วงเวลาในตอนนั้น ดังนั้นใครที่มีประเด็นจะออกรายการบุ๋มหมดส่วนที่แขกรับเชิญจะถูกหรือจะผิดบุ๋มมีหน้าที่ถาม เป็นเรื่องที่คนในสังคมจะตัดสินใจกันเองไม่เคยอนุญาตให้เอารูปไปทำไวนิลหรือโปรโมทเลย เมื่อหนุ่มกรรชัยถามว่าจะคืนเงินให้กับนางสาวดาวได้ไหมนายเอบอกว่าคืนไม่ได้ เพราะมันผิดครูบาอาจารย์ด่าตนซะขนาดนั้นจะคืนทำไมซื้อของไปจะคืนทำไมมีที่ไหนเขาคืนกันบ้าง สำหรับกรณีนี้ทนายเจมส์พูดถึงเรื่องคดีว่าถ้าตำรวจสั่งฟ้องก็สามารถที่จะเข้าไปเป็นโจทก์ร่วมกับพนักงานอัยการได้โดยแต่งตั้งทนายเข้าไป ส่วนเรื่องของเงินที่เสียหายไปในบันทึกของตำรวจก็ระบุไปแล้วว่าบัญชีที่ถูกประทุษร้ายเป็นเงินจำนวน 1,300,000 บาทผู้เสียหายสามารถที่จะยื่นคำร้องขอให้จำเลยชดใช้ค่าเสียหายได้ในคดีนั้นเลย ไม่ต้องไปแยกฟ้องเป็นคดีใหม่ที่สำคัญคือไม่ต้องเสียค่าขึ้นศาล2% ของทุนทรัพย์ นอกจากนี้หนุ่มกรรชัยยังได้อ่านคอมเมนต์ของชาวเน็ตซึ่งเป็นไปในทางเดียวกันว่าอยากให้บุ๋ม ปนัดดาฟ้องหมอดูคนนี้ทำให้นายเอรีบพูดกลอนหวานหวานขึ้นมา ขณะที่บุ๋มบอกว่าขออนุญาตคุยกับทนายเจมส์ก่อนหลังจบรายการ อย่างไรก็ตามนายเอได้พูดทิ้งท้ายว่าขอฝากให้คนที่ดูรายการนี้คิดด้วยนะครับ ผมก็ไม่ใช่ว่าจะอะไรมาจากไหนแต่ว่าควย เหมือนเดิมครับคิดวิเคราะห์แยกแยะครับซึ่งพอกรรชัยและบุ๋มบอกว่าอาจารย์นี่ก็ปากดีดีนะ นายเอก็ตอบกลับว่าผมก็จดจำมาจากคุณบุ๋มกับคุณหนุ่มกรรชัยล่ะครับทำให้บุ๋มตัดสินใจจะฟ้องนายเอ โดยบอกว่าถ้าอาจารย์ปากอย่างนี้นะทนายเจมส์คะฟ้องให้บุ๋มด้วยค่ะขอบคุณค่ะ